เอาอีแจง มึงมาหยังยามนี้
กูสิมาบอกมึงว่ามีงานเข้ากูนัดไว้ให้แล้ว นั่นเด้ตาแสงถาอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปทางในเด้อ
แหวะ เฒ่ากะเฒ่า คันบ่เห็นแก่เงินกูบ่มีทางเอาลงเด้อ
ถ้ามึงบ่เชื่อนะ มึงก็ลองไปถามคนแถวบ้านนี่เบิ่งติล่ะ ว่าเมียมึงน่ะมันเป็นกะหรี่ มีแต่มึงคนเดียวนั่นล่ะที่บ่รู้ ว่าเมียมึงเป็นกะหรี่ไทบ้านอีกะหรี่ไทบ้านเอ้ย
แพม
เอาอีแจง มึงมาหยังยามนี้
เอ้า กูสิมาบอกมึงว่ามีงานเข้าเด้อ กูนัดไว้ให้แล้วอยู่กระท่อมปลายนาหม้องเก่านั่นล่ะ
มึงสิมาบอกหยังยามนี้ ผัวกูบ่ทันไปเฮ็ดงานอยู่ เดี๋ยวมันได้ยินก็ซวยดอก
เออน่า แต่ว่าคนนี้น่ะให้ค่าตัวมึงตั้งสองพันห้าพู้นเด้
ฮะ สองพันห้า ผู้ใดวะ
พ่อใหญ่แสงคุมในบ้าน
พ่อใหญ่แสง เฒ่ากะเฒ่า เหี่ยวกะเหี่ยว ไผสิเอาลงกูบ่เอาเด้อ
เออน่าตั้งสองพันห้าเลยเด้มึงทนทนไปก่อนเพื่อเงิน
แล้ว เลาสิบ่เอาเรื่องกูไปเว้าต่อแม่นบ่
เลาบ่กล้าดอก เพราะถ้าเลาไปเว้าต่อน่ะนะเมียเลาเลาตายแท้
อืม จั่งซั้นก็ดี
เอ้าแจง มาหยังแต่เช้าแท้
เอ่อ อ๋อ พอดีว่าสิให้แพมพาไปเฮ็ดธุระจักคราวน่ะ เจจะไปเฮ็ดงานแล้วบ่
แม่น แล้วสิพากันไปไสล่ะ
เอ่อ
อ๋อ อีแจงให้พาไปเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่ บัตรเก่ามันเสีย
อืม
อืม คันซั้นก็พากันขับรถดีๆเด้อ เข้าไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
อืม เจ้าของก็ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อ เลิกงานแล้วก็ฟ้าวกลับมา เดี๋ยวเขาสิเตรียมกับข้าวแซ่บๆไว้ท่า
ครับ เมียผู้ใดคือตาฮักแท้ คันซั้นเข้าไปเฮ็ดงานกันเด้อ
อืม
แจงไปกันเด้อ
อืม ป้าแพมฟ้าวไปเพิ่นสิท่าโดน
เดี๋ยวกูไปแปรงฟันก่อน ตื่นมากูบ่ทันล้างหน้าแปรงฟันอยู่
เออเออไปไปไปฟ้าวไป
ท่ากูแป๊บนึงเด้อ
อืม
เอ้า ยาสีฟันกูใกล้เบิดแล้วตัวนี้
มึงใส่ยาสีฟันยี่ห้อหยังน่ะ
ยาสีฟันจัมโบ้สมายด์
เอ้า มึงก็ใส่บ่กูก็ใส่ตัวนี้คือกันแถมกูยังเป็นตัวแทนจำหน่ายพร้อมเด้
อีหลีบ่เอามาขายให้กูแหน่ อันนี้ผัวกูซื้อมาใช้สิเบิดล่ะ ตั้งแต่ใช้มายาสีฟันยี่ห้อนี่ล่ะดีที่สุดแล้ว
อ๋อสมพอแขวมึงขาวคักแล้วเนาะเวลายิ้มน่ะ
แม่น แถมใช้เทื่อเดียวกลิ่นปากหายเกลี้ยง เวลากูไปรับแขกกูใช้ตัวนี้ตลอด มีแต่คนญ้องว่าปากหอม รับรองว่าลูกค้าติดง่อมแง่ม
เออ การที่สิเป็นกะหรี่นี่มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะต้องดูแลเจ้าของดีบักคักเลย
ที่สุด
อืม
ไป กูไปแปรงฟันก่อนข้าแต่เว้าอยู่นี่บ่แล้วดอก
อืมอืมอืมไปไปไป
อย่าลืมเอามาให้กูเด้อห้าหลอด เออ ว่าแต่มันเท่าใดนะ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท เดี๋ยวกูเอามาให้ แต่ถ้ามึงคร้านท่าน่ะสั่งเอาก็ได้ ใน Shoppee Lazada จั่งซี้มีเบิดนั่นล่ะ
โอเค ไปสิอาบน้ำแล้ว
นั่นเด้ตาแสงท่าอยู่นั่นน่ะ
แต่แสงหวัดดีจ้า
เดี๋ยวไปทางในเด้อ
แวะ เฒ่ากะเฒ่า คันบ่เห็นแก่เงินกูบ่มีทางเอาลงเด้อ
เออน่ะ ทนๆเอาก่อนเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว มึงได้ตั้งสองพันห้าเลยเด้ ที่สำคัญน่ะมื้อนี้มีคนต่อคิวอีกบักหลายเลย
เออ มึงก็เบิ่งต้นทางไว้แล้วกัน อย่าให้ไผเข้ามา
อืมอืมอืมไปไปมึงฟ้าวไปเลย
ฮะ น้อยน้อยน้อย บักเฒ่าหัวงู บัดใดมันก็ลักเงินกูมาซื้อกะหรี่ไทบ้านนี่เองมึงกลับไปนี่ล่ะมึงเจอกูแท้ อีซุมผู้หญิงซุมนี่ก็จังแม่นหน้าด้านคัก มีผัวแล้วก็ยังมาหาขายโตอยู่ อีซุมกะหรี่ราคาถูกเอ้ย
คือนานมากเลยวะ เอ้าอันนี้ เจ้าของมาแล้วบ่ คือไปเบิดมือเบิดเว้นแท้
พอดีคิวมันยาวอะ
อ๋อ แล้วเจ้าของเป็นหยังบ่นี่ คือทรงเป็นพี่เพียแท้
ก็เมื่อยไง ไปตากแดดตากลมมาเบิดมื้อ อย่าถามดู๋ได้บ่
อืมก็ได้ มานั่งก่อน เออ นี่เขาซื้อยาสีฟันจัมโบ้สมายมาฝากเจ้าของพร้อมเห็นเจ้าของใส่ดี
เอ้า เขาเพิ่งสั่งกับแจงไป มันเป็นตัวแทนขาย เจ้าของสั่งมาหลายบ่
เขาสั่งมาสามหลอดเลย เขาเห็นใน Shoppee เขาสั่งมื้อวานมื้อนี้ก็มาส่งแล้ว
อืม
อืมถ้าสั่นบ่เป็นหยังเอาไว้ใส่โดนๆก็ได้ เขาว่ามันใส่ดีเด้ ใส่แล้วกลิ่นปากหอมแถมเวลาแปรงบ่แสบปากพร้อม
อืม เขาก็มักคือกัน
เออเจ้าของ เขาว่า เขาไปอาบน้ำแปรงฟันหอมๆแล้วมาปั๊มลูกกันดีกว่า
เอาไว้มื้อหลังซะ มื้อนี้แพมเมื่อย
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขานวดให้ก็ได้เด้อ
ก็ยังว่าบ่ เว้าบ่รู้เรื่องบ่
เอ้าเจ้าของเป็นอีหยังนี่เป็นหยังคือต้องขึ้นเสียงกับเขาพร้อม
มันสิเป็นอีหยังล่ะ มันก็เป็นกะหรี่น่ะเด้
ป้า เจ้าเอาอีหยังนี่
มึงก็ถามเมียมึงเบิ่งติล่ะว่ามันไปเฮ็ดอีหยังมามันคือเมื่อย
อีป้าหุบปากเดี๋ยวนี้อย่ามาว่ามั่วซั่วแบบนี้เด้อ
อ้าวอีอันนี่แหมกูคือพ่อท่านได้เว้าอีหยังอยู่มึงคือห่อนโตแท้
ฮ้อนโตอีหยังไผฮ้อนโตข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเลย
นี่มันเรื่องหยังนี่ป้า
มึงก็บอกผัวมึงไปเต้ ว่ามึงอ่ะมันเป็นกะหรี่ผู้ชายเบิดบ้านเนี่ยเป็นผัวมึงหมดสุคนแล้ว มึงก็บอกมันไปเลย
ฮะ เจ้าเอาดีๆนะป้า ถ้าเจ้ายังใส่ลายเมียข่อยแบบนี้นี่ก็ตีแขวเจ้าอีหลีเด้
ถ้ามึงบ่เชื่อนะ มึงก็ลองไปถามคนแถวบ้านนี่เบิ่งติล่ะ ว่าเมียมึงน่ะมันเป็นกะหรี่ มีแต่มึงคนเดียวนั่นล่ะที่บ่รู้ ว่าเมียมึงเป็นกะหรี่ไทบ้านอีกะหรี่ไทบ้านเอ้ย
แพม ที่ป้าเราบอกมามันหมายความว่าจังได มันแม่นอีหลีติ
เป็นหยังสิบ่แมน มันน่ะเพิ่งสิไปเอากับผัวกูมาเดี๋ยวนี้ ขนาดเท่าๆสั่นงกๆมันยังบ่เว้นเลย ขอแค่ให้ได้เงิน กูสิบอกอีหยังมึงให้เด้อบักเจ็ด มึงเศร้าโง่ได้แล้ว มึงบ่ฮู้ติ ว่าอีแจงกับอีแพมเมียมึงเนี่ยมันรับงานขายตั๋วมาแต่โดนแล้ว ที่มันบอกมึงว่ามันไปธุระน่ะมันตัวมึงซื่อๆบักโง่เอ้ย
แพมเกิดอิหยังขึ้น
แจง พวกตัวมีเรื่องหยังปิดบังเฮาบ่ ตัวพาแพมไปขายตัวอีหลีติ
เจ้าของเขาขอโทษเขาผิดไปแล้วเขาไม่ได้มีเจตนาสิเฮ็ดจังซั่นเลย
เจ้าของเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดหยัง ถ้าเจ้าของอยากได้เงินเจ้าของคือบ่บอกเขา เขาก็สิไปหามาให้
เขาขอโทษ
มันไม่มีผู้ใดรับได้ดอก ที่เมียเจ้าของสิไปเป็นกะลีให้คนอื่นเอาเบิดบ้านแบบนี้
เขาขอโอกาสได้บ่ เขาสิบ่รับงานจังซั่นอีกเขาฮักเจ้าของเด้อ
มันสายเกินไปแล้วล่ะ เจ้าของเฮ็ดทุกอย่างพังลงเบิดแล้ว เฮาจบกันซ้ำนี้เถอะ
เขาขอโทษ เขาขอโทษ
เจด ฟังก่อน ที่แพมมันเฮ็ดแบบนี้น่ะก็ย้อนมันอยากหาเงินซอยเจดไง มันอยากใส่หนี้ให้เบิดไวๆมันก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ แล้วอีกอย่างน่ะหนี้ทั้งเบิดมันก็เป็นคนไปหายืมมาบ่แม่นติ และตอนนี้น่ะอีแพมมันใส่หนี้แทนจนสิเบิดแล้วมึงเคยหูบ่
มันแม่นอีหลีติแพม เป็นหยังเจ้าของคือเฮ็ดแบบนั้น เขาบ่ได้อยากให้เจ้าของมาใส่หนี้แทนเขาเลยเด้
เขาแค่อยากให้หนีมันเบิดไวๆเฮาสิได้อยู่นำกันอย่างมีความสุขบ่ต้องไปเฮ็ดแต่งานบ่มีเวลาให้กันแบบนี้
เจ้าของ เขาขอโทษ
อีป้าบัวเฒ่าคือบ่อยู่ส่วนเฒ่าเจ้าเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดหยัง
ก็มันมาเฮ็ดกับกูก่อนมันมาขายตัวให้ผัวกูให้หยัง
เขาสิขายตัวให้ไผมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ส่วนผัวเจ้าสิว่าเจ้ามันก็เรื่องของเจ้ากะหรี่มันก็แค่อาชีพอาชีพหนึ่ง พวกข่อยเฮ็ดงานแบบนี้มันเป็นงานสุจริตบ่ได้เบียดเบียนผู้ใดแต่ถ้าเจ้ายังสิมารังควานกันแบบนี้นะ ข่อยก็สิขอสั่งสอนเจ้าจักเทื่อกันแล้วกันว่าต่อไปอย่าไปหายุ่งกับเรื่องคนอื่นแบบนี้อีก
มึงมาตอบกูให้หยังอีกะลีไทบ้าน
ห้ามกะกะลีสองห้ามกะกะลีกะลีแล้วมันเป็นหยัง เจ้าคิดติว่าไม่เฮ็ดแบบนี้กับคนอื่นแล้วข่อยสิยอมเจ้าง่ายๆ ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้เด้อก่อนที่ข่อยสิตบเจ้าอีกเทื่อนึง
กูฝากมึงไว้ก่อนเด้ออีแจงกูมาเอาคืนแท้
อีเฒ่าเว้ย
เขาให้อภัยเจ้าของเด้อ เขาขอโทษที่เฮ็ดให้เจ้าของลำบาก ต่อไปนี่เขาสัญญา ว่าเขาสิดูแลเจ้าของให้ดีที่สุด บ่ต้องไปรับงานแบบนั้นอีกแล้วเด้อ